ค่ะ ฟอร์มการเล่นวันนี้ก็เอ่อเรียกว่าสู้ไม่ได้ค่ะ ค่ะ แต่ว่าก็ยังมีแต้มที่แบบว่าเราสามารถแรลลี่กับเขาได้นานๆค่ะ ก็เลยทำให้บางแต้มเนี่ยเรามีโอกาสได้บุกแล้วก็ได้เก็บแต้มแต้มนั้นมาค่ะ ค่ะ ตลอดทั้งปีที่ผ่านมาก็เอ่อจริงๆ ตั้งแต่ต้นปีค่ะ เราไม่ได้คาดหวังว่าแบบว่าเราต้องได้แชมป์รองแชมป์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราแค่คิดว่าเราจะทำผลงานให้ในแต่ละปีเนี่ยให้ดีที่สุดค่ะ อ๋อ ก็เอ่อทางพี่ส้มอะค่ะ ทางโค้ชก็ให้เราพักอาทิตย์หนึ่งค่ะ แล้วก็กลับมาซ้อมเพื่อไปลุยที่เอ่อที่มาเลเซีย อินเดีย แล้วก็อินโดต้นปีค่ะ
ค่ะสำหรับหนูก็หนูก็ทำปีหน้าหนูก็ทำให้แต่ละรายการทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ เท่าที่พวกเราจะทำได้ค่ะ ค่ะก็อยากขอบคุณแฟนๆ แล้วก็ขอโทษแฟนๆ ทุกคนนะคะ ที่เอ่อต้องขอบคุณที่ส่งที่มาเชียร์พวกเราที่สนามกีฬาแห่งชาตินิบุตรค่ะ
ค่ะ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆ ที่เชียร์เราผ่านทาง TrueVisions แล้วก็ ทรู ฟอร์ ยู ด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ